สวัสดีครับเซลล์อีซูซุพะเยาเซลล์พี่หลวงนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมได้พาทุกท่านนะครับมาดูในรุ่นของ X Series ยกสูง 4 ประตู นะครับสีเทาแลมโบคันนี้นะครับก็เป็นรถของลูกค้าเซลล์พี่หลวงเองนะครับผมจะได้ทำการส่งมอบกันวันนี้แล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็น X Series รุ่นแต่งนะครับจะได้มาพร้อมล้ออัลลอยดำล้วนนะครับขอบ 18 ของ ในรุ่น X Series นะครับสวยมากนะครับถ้ามาอยู่ในเต็มซุ้มล้อกับสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับในรุ่นนี้เป็นรุ่น X Series นะครับของเราจะได้สติ๊กเกอร์คาดหน้าพร้อมกับ roll bar หลังนะครับแล้วก็ liner ที่มา จากโรงงานเลยนะครับเป็นชุดแต่งนะครับจะได้สเกิร์ตข้างนะครับแล้วก็สเกิร์ตหน้าและชายบันไดนะครับที่มาจากโรงงานเป็นในรุ่นของ X Series นะครับรุ่นนี้เป็น X Series 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับเป็นท็อปสุดของ X Series แล้วนะครับ สวยงามมากบึกบึนนะครับในเครื่องยนต์ของ 1,900 นะครับ สวยงามมากนะครับลูกค้า คนไหนอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะครับ X Series 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นี้ก็ ติดต่อมาได้นะครับเซลล์พี่หลวงนะครับเราไปดูข้างในกันครับเราจะได้กุญแจเป็น key อย่างนี้นะครับเป็นอัจฉริยะแล้วนะครับผมไม่ต้องพกกุญแจแล้วนะครับสามารถกดปิดเปิดในด้านนี้ได้เลยนะครับ ภายในของ X Series นะครับจะแต่งโทนดำนะครับแต่เนื่องจากตัวนี้เป็นรุ่นยกสูงนะครับก็จะเป็นออกแนวสปอร์ตผู้ใหญ่นะครับจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังนะครับภายในก็จะสวยมากนะครับจะเป็นโทนแดงดำนะครับ รุ่นของ X Series นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับรุ่นนี้พี่หลวงแถมผ้าคลุมด้วยนะครับก็ มีแอร์หลังให้แล้วนะครับมีแอร์หลังให้แล้วสำหรับ X Series 4 ประตูยกสูงนะครับไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ ครับเป็นไงชมกันอีกทีนะครับ ล้อสวยมากนะครับสเกิร์ตหน้าก็สวยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ X Series นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำและก็สีเทาแลมโบแบบนี้นะครับสนใจสอบถามมาได้ทางเซลล์พี่หลวงนะครับอีซูซุพะเยานะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับพร้อมจัดให้สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับผม เซลล์พี่หลวงสวัสดีครับ